สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ มือถือที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นรุ่น iPhone X นะครับ อาการเสียก็คือ กล้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย เป็นเพราะว่าเครื่องนี้ไปตกน้ำมานะครับ กล้องหน้ากับกล้องหลังเป็นยังไง อันนี้ก็คือสภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องก่อนนะครับ กล้องหน้าของ iPhone X นี่หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีพวกเซ็นเซอร์นะ มีกล้องหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวใหญ่นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ กล้องหน้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ตำแหน่งไอ้รอยแหว่งของเซ็นเซอร์เลย เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวผมเทียบไปดู เนี่ยครับ มันอยู่แบบนี้ เห็นไหม กล้องหน้า ตัวนี้นะครับ อ่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือเปิดมาแล้วมันมืดประมาณนี้นะครับ อาการของมัน โอเค ส่วนกล้องหลังนะครับ กล้องหลังของ iPhone X เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ เป็นตัวถ่ายปกติกับถ่ายมุม วาย นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งมันเนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะวางตำแหน่งอยู่แบบนี้ เนี่ยครับ วางไป อ่า สองตัวเนี้ยก็คือตัวที่เสียนะครับ ตัวที่มันโดนน้ำผมก็ได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปข้างใน อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่ากล้องตัวใหม่ที่ใส่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย เดี๋ยวก่อนที่จะเข้ากล้องเช็ดนิดนึง เลอะรอยนิ้วมือนะครับ อ่า พอเช็คเสร็จแล้วเรามาดูกล้องกัน อันนี้คือสภาพกล้องหลังครับ กล้องหลังที่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับ อันนี้เป็นมุมปกตินะครับ ถ้าเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น ตัวกล้อง ซูมนะครับ อ่า โอเค รุ่น iPhone X มีกล้องธรรมดากับกล้องซูมนะ กล้อง วาย น่าจะมีรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับ อ่า แล้วก็ภาพถ่ายบุคคล เนี่ยครับ นี่คือกล้อง ใช้งานได้ จากตอนแรกที่มันมืดไปเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ นี่กล้องหน้า เห็นไหมครับ กล้องหน้าก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ เวลาที่กล้องเสีย หรือว่าโดนน้ำ หรือว่าเสียหายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะมืดไปเลยนะครับ หรือว่าบางทีฝุ่นเข้า มันก็จะถ่ายภาพไม่ชัดนะครับ หลังจากเปลี่ยนกล้องไปเนี่ย มันก็จะใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่า ใครที่กล้องมีปัญหานะครับ จริงๆแล้ว iPhone เนี่ยสามารถเปลี่ยนกล้องได้ทุกรุ่นเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone X นะครับ รุ่นไหนก็ได้นะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ล่าสุดก็ สิบสาม นะครับ สามารถซ่อมได้ ติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ